ใครเล่นกองกลางแล้วอยากออกบอลให้ไวส่งบอลให้ไวทำยังไง เรื่องนี้มีหลายปัจจัยนะครับ แต่ผมอะเลือกมาแค่ข้อเดียวนะครับ รู้ป่ะเรื่องอะไร มันคือเรื่องของการมองรอบๆตัวให้ไว เวลาที่เราจะออกบอลให้ไวส่งบอลให้ไวที่จริงมันมีปัจจัยมากกว่านี้นะครับ แบบมองรอบตัวให้ไว มีทักษะรับบอลส่งบอลที่ดี จัดท่าทางที่ดี มีการฝึกร่างกาย ความคล่องตัว ความสมดุล นู่นนี่นั่น เพื่อแบบเพื่อสร้างความพร้อมอะไรเงี้ย แบบฝึกทักษะการเคลื่อนไหว การเคลื่อนที่ วิ่งซิกแซก วิ่งหลบกรวยอะไรเงี้ย คือเพื่อให้เราอะออกบอลให้ไวมันมีผลจริงๆ มันเป็นปัจจัยจริงๆนะครับ เราต้องฝึก แต่ส่วนที่สำคัญที่สุดจริงๆนะครับ คือที่ผมอะจากประสบการณ์ผมเลยนะครับ คือการมองรอบตัวให้ไวจริงๆนะครับ เพราะว่าผมอะเห็นนักบอลหลายคนนะ ฝึกมากมายนะครับ ฝึกอย่างดีเลยนะครับ แต่ลงสนามจริง <laughs> ทุกคนรู้ไหมเกิดอะไรขึ้น นักบอลคนนั้นก็ยังคงออกบอลช้า รับบอลส่งบอลช้า เชื่อผมไหม หลายคนสงสัยนะ โอ้โห พี่ฝึกมาอย่างดี ทั้งฟิต ทั้งร่างกายทั้งทักษะทุกอย่างความพร้อม แต่ทำไมอะไรครับ ทำไมยังออกบอลช้า เพราะอะไร เพราะว่าไม่ได้เห็น ไม่ได้มองรอบๆตัว ให้เห็นทั้งสนามจริงๆ ส่วนมากนะครับ นักบอลน่ะ นักบอลส่วนใหญ่นะ จะเห็นแบบ จะเห็นระยะแค่เนี้ย พวกเขาคิดว่าเห็นทั้งสนามแล้วใช่ไหม แบบ เนี่ยระยะแค่นี้ก็เห็นทั้งสนามแล้ว อ้อ ใช่ ฉันเห็นพื้นที่ว่าง ฉันเห็นอย่างนี้ ความจริงแล้วนะครับ เราต้องเห็นในระยะแบบนี้เลย เราต้องเห็นด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลังด้วยและต่อให้ผมพูดเรื่องนี้ ผมคิดว่ามีคนพูดเรื่องนี้ไปแล้ว แต่คนก็แบบ อ๋อใช่ไงพี่ก็ ก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เคยได้ยินนะ ผมเคยถูกสอนมานู่นนี่นั่น แต่ผมบอกได้เลยนะว่าไม่ละเอียดพอ เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าเรามองรอบตัวแบบเนี้ย แบบที่แบบเหมือนจะดีนะ มองรอบตัวระยะแบบสามร้อยหกสิบองศาอะไรเงี้ย แต่มองแค่ช่วงเวลาหนึ่งนะครับ เราไม่ได้มองทั้งเกม พอไม่ได้มองทั้งเกม คู่สู้เข้าในช่วงเวลาหนึ่งของเราที่เราไม่ได้มองรอบตัว เราก็จะเสียบอล เราก็จะกดดัน แล้วก็ไปไม่เป็นคิดไม่ออก ออกบอลช้า เราเห็นอะไรไหม นี่แหละครับ คือรายละเอียดที่ผมบอกว่าการมองรอบตัวให้ไวมันถึงสำคัญ และใครจะเข้ามองรอบตัวให้ไว เราต้องมองรอบตัวทั้งเกม เข้าใจไหม บอกหลายๆครั้งเลยนะว่าเราต้องมองรอบตัว แล้วก็แบบว่าไง เหมือนกับว่า คนที่มีความรู้นะครับ ก็จะบอกให้เรามองรอบตัว มองเห็นอะไร เพื่อนคู่ต่อสู้พื้นที่ว่างทั้งสนาม ลูกบอลทั้งสนาม แต่ผมบอกเลยแล้วไม่พอนะครับ เพราะผมรู้จักหัวข้อนี้ดีกว่าใครนะครับสำหรับผมอะเพราะผมเคยเป็นมาก่อนนะครับ ผมอะเคยเคยเล่นบอลแล้วก็ แบบว่าไง เป็นแบบทุกคนน่ะ คิดช้าทำช้า ทักษะไม่ดีออกบอลช้านู่นนี่นั่น ทุกอย่างผมเจอมาหมดแล้วนะโดนแตะลอดขาอะไรผมเจอมาหมด แต่ผมมาเปลี่ยนชีวิตการเล่นบอลตรงไหนรู้ไหมชีวิตการเล่นบอลของผมถูกเปลี่ยนมาตอนที่ผมอะรู้จักการเงยหน้ามองรอบตัวมากขึ้น ผมเงยหน้ามองรอบตัวมากกว่าการที่ผมอะ อยากจะเล่นบอลอยากจะดูลูกบอลอีกนอกว่าคือเรียกได้ว่าผมผมแทบไม่สนใจลูกบอลแล้วอะ ผมไม่สนใจเลยนะว่าคู่ต่อสู้อยู่ไหนผมไม่สนใจเลยนะว่าเพื่อนผมอยู่ไหนผมไม่สนใจลูกบอลอยู่ไหน ผมสนใจแค่ว่าผมอ่ะเห็นอะไรในสนามบ้าง ในทั้งเกมอ่ะผมเห็นอะไรบ้าง ปรากฏว่าผลการเล่นบอลดีขึ้นมากเลยนะครับ ผมรู้สึกเหนือชั้นขึ้น ผมรู้สึกเก่งขึ้น ผมรู้สึกดีขึ้น ผมรู้สึกว่าผมมีความสามารถอะไรหลายๆอย่างที่แบบมันถูกซ่อนอยู่แล้วยังไม่ได้ออกมาใช้อ่ะ สาเหตุหนึ่งเลยมันเป็นเพราะว่าสายตาของเราการมองของเราอ่ะมันจะเพิ่มการรับรู้ข้อมูลในสมองของเรานะครับ เหมือนกับว่าไงเราหลับตาเล่นบอลแล้วก็ไม่เห็นนะเราก็ไม่รู้จะส่งให้ใครทำไงถูกปะ เราจึงจำเป็นที่ต้องมอง แต่เขาว่ามองเนี่ยหลายคนก็มองอยู่แล้ว หลายคนมองแต่ไม่เห็นนะครับ เรื่องจริงนะครับ มองแต่ไม่เห็น ก็คือเห็นแบบบอลคู่ต่อสู้เพื่อนที่ว่างอะไรเงี้ยแหละ แต่ไม่เห็น ทั้งสนาม โอเคไหม ไม่เห็นทั้งสนามและไม่เห็นทั้งเกม จำคำนี้ให้ดีนะครับ นี่คือสิ่งที่ทำให้เราเล่นบอลเหนือชั้นกว่าใครนะครับ ผมจะย้ำข้อนี้เลยนะครับ เราต้องเห็นทั้งสนามและเห็นทั้งเกม โอเคไหม นั่นหมายความว่าถ้าเราอยากจะออกบอลให้ไวเนี่ย เรามองรอบตัวให้ไวอย่างเดียวก็พอแล้วครับ แล้วก็เห็นตามที่ผมบอก เราก็สามารถออกบอลได้ไวแล้ว มาดูตัวอย่างนะครับ สมมติว่าเราอะไร เราได้บอลตรงเนี้ย เราได้บอลตรงเนี้ย แล้วเราอยากออกบอลให้ไวทำไงครับ หลายคนก็คิดว่า เอ้ย ส่งบอลให้ไว ส่งบอลแรงๆ อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ที่จริงไม่ใช่ครับ คือเราอ่ะจะต้องมองเห็นตัวเลือกในการที่จะ ส่งบอลออกบอลไว้ตั้งแต่ก่อนที่เราอ่ะ ยังไม่ได้บอลแล้ว นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราได้บอลปุ๊บ แล้วเราเพิ่งมาคิดนะว่า เอ๊ะ จะส่งบอลให้ใครดี เอ่อ เมื่อกี้ยังว่างอยู่เลย แต่ทำไมไม่ได้แล้วทำไงดีนะ เอ่อ ส่งเพื่อนคนนี้ละกัน เรียบร้อยนะครับ นั่นแปลว่าเราออกบอลช้าแล้วนะครับ แม้ว่าเราจะไม่เสียบอลแต่เราออกบอลช้านะครับ คำว่าออกบอลไวเนี่ยสำหรับผมนะครับ คือ ไม่ว่าเราจะมีบอลหรือไม่มีบอลนะครับ ไม่ว่าจะมีบอลหรือไม่มีบอล เราจะต้องเห็นอะไรครับ เราจะต้องเห็นเพื่อนของเราที่ว่าง เพื่อนของเราที่ เราสามารถส่งบอลให้เพื่อนได้ตลอดเวลาทั้งเกม โอเคไหม ไม่ใช่เพื่อนแค่ด้านหน้าอย่างเดียวนะ เพื่อนด้านหลังด้วยที่ผมบอกให้มองรอบตัว นั่นหมายความว่าตอนที่เราไม่มีบอลเนี่ย เราต้องมองเห็นเพื่อนทั้งสนามแล้วนะครับ เราต้องเห็นปรากฏแบบปิ้งเป็นหมิ่งนี้เลยนะครับ เราต้องกระพริบตาแล้วก็มองซ้ายขวาซ้ายขวาหน้าหลังอะไรอย่างนี้ให้เห็นอย่างนี้จริงๆนะครับ ไม่อย่างนั้นนะครับ เราจะไม่เห็นสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น บางทีเราเห็นเพื่อนว่างแล้วนะ เนี่ยช่วงเวลาที่เราหันไปเห็นเพื่อนว่างแต่พอหันอีกทีเพื่อนไม่ว่างอย่างเงี้ย แล้วถามว่าเราส่งให้ใครอ่ะ นอกว่าเหมือนเราโดน pressing นะครับ เราโดน press เราก่อนเพื่อนโดน pressing โดนประกบติดน่ะ เพื่อนก็ว่างอยู่แหละ แต่เป็นไงครับ พอโดน pressing อ้าวเฮ้ย คู่ต่อสู้ปิดตัวเลือกปิดทางเลือกปิดพื้นที่นู่นนี่นั่น ผมไม่สนใจนะครับ สุดท้ายคู่ต่อสู้ต้องการให้เราอ่ะเห็นแค่นี้ ไม่ได้เห็นพื้นที่ว่างในตำแหน่งอื่นๆ โอเคป่ะ แต่เราจะไม่เป็นแบบนั้นนะครับ เราต้องเห็นทั้งสนาม ดังนั้นเนี่ยพอเกิดเหตุการณ์อย่างเนี้ยเราก็รู้แล้วว่าแบบอ้าวมีเพื่อนตรงนี้ว่างตรงนี้ว่างโอ้สามารถส่งบอลได้สามารถอย่างนี้ได้นะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการที่เราอ่ะอยากจะออกบอลให้ไวที่ผมบอกไงเรื่องราวมันเยอะมากนะครับ การออกบอลให้ไวมันมีรายละเอียด แต่ผมจะเน้นหัวข้อนี้ เพราะบางทีแล้วถูกฝึกอย่างดีนู่นนี่นั่น แต่มันไม่ถูกเอาออกมาใช้อ่ะ เรื่องจริงใช่ไหมใครใครที่แบบเอาสิ่งที่ผมสอนสิ่งที่ผมบอกไปใช้บ้าง แล้วเป็นไง ฟอร์มการเล่นดีขึ้นถูกป่ะ แล้วผมจะแถมให้นะก็คือเรื่องของการใช้ทิศทางแปดทิศทางในการเล่น ในการที่เราจะออกบอลให้ไว เพราะสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราออกบอลช้า คิดช้าทำช้า รู้สึกกดดันตื่นเต้น เพราะคู่ต่อสู้จริงๆนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนไม่ได้รับบอลส่งบอลแล้วออกบอลช้าหรอกถูกไหม แต่มันเป็นเพราะว่าคู่ต่อสู้ คู่ต่อสู้กดดันใส่เราแล้วเราแบบอยากจะออกบอลไวแหละ แต่มันแบบมันโดนไล่ประกบมันโดน <laughs> โดนเข้าบอลเราเราก็ไปไม่เป็นถูกไหม ดังนั้นเราจึงต้องหลบคู่ต่อสู้ก่อนนะครับ ว่าง่ายๆคือหลบคู่ต่อสู้เอาชนะคู่ต่อสู้ก่อน แล้วก็ค่อยออกบอลให้เพื่อน อันนี้คือสถานการณ์ที่จำเป็นนะครับ เพราะถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้จริงเราจะได้ไม่ตื่นเต้น แล้วก็สามารถที่จะออกบอลให้ไวได้อยู่ คือถ้าเกิดคู่ต่อสู้ไม่มาประกบแล้วก็แบบรับบอลชิวๆแล้วก็ส่งบอลให้เพื่อนเร็วๆง่ายๆถูกปะมันมันคงจะเป็นอย่างนั้นถูกไหม แต่เรื่องจริงที่เราเล่นกองกลางเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ไม่ครับ <laughs> เราจะโดนตามหลังถูกปะเราจะโดนคู่ต่อสู้ไล่ประกบไล่ลุมแย่ง ดังนั้นนะครับ เราจึงต้องอะไรครับ ต้องสร้างทิศทางไปทิศทางขึ้นรอบๆตัว พอคู่ต่อสู้เข้าด้านหลังหรือเข้าในทิศทางใดทิศทางหนึ่งเราก็รู้แล้วนะว่าเราจะแตะบอลไปด้านไหน ผมต่อให้คู่ต่อสู้ลุมแย่งเราเลย แล้วก็มีทางรอดอยู่ดี พอเอาตัวรอดไปได้แล้วปุ๊บก็ส่งบอลออกบอลเอาไว้ให้เพื่อนตามตัวเลือกที่เรามองไปทั้งเกมหรือ อ่ามองรอบๆตัวเห็นเพื่อนด้านหน้าด้านหลังอะไรอย่างเงี้ย โอเคนะครับ คือมันมีปัจจัยมากมายไม่ใช่แบบปัจจัยที่ผมบอกอย่างเดียวนะครับ แต่ผมจะเน้นปัจจัยเรื่องของตรงนี้หัวข้อตรงนี้ เพราะว่ามันคือสิ่งที่แบบนักบอลส่วนใหญ่ผิดพลาดแล้วก็ ยังใช้ได้ไม่เต็มที่นะครับ ดังนั้นลองนำไปใช้ดูนะครับ สองคำสำคัญนะครับคือ มองรอบๆตัวให้เห็น ทั้งสนามหน้าหลังด้วยซ้ายขวาหน้าหลังโอเคป่ะ แล้วอะไรครับ ให้ แล้วให้เรามองเห็นทั้งเกมด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ มองรอบตัวเห็นทั้งสนามแล้วก็เห็นทั้งเกม โอเคนะ